สวัสดีครับ เราจะพาท่านผู้ชมไปเยี่ยมชม ภูลังกา อำเภอปงจังหวัดพะเยา ซึ่งเป็นสถานที่ท่องเที่ยวอีกขึ้นชื่ออีกที่หนึ่งของจังหวัดพะเยา ท่านผู้ชมจะได้สัมผัสกับบรรยากาศ ทะเลหมอกอากาศเย็น แบบภาคเหนือนะครับ ซึ่งหาสัมผัสได้ที่อำเภอ ภูลังกาแห่งนี้นะครับ นักท่องเที่ยวชอบมาพักค้างคืนที่ภูลังกานี้นะครับ ตอนนี้เราถึงแล้วนะครับภูลังกา ท่านลองมาดูบรรยากาศสภาพของภูลังกาตอนนี้ลมแรงนะครับ เรามาสายนะทะเลหมอกยังทะเลหมอกไม่ทันทะเลหมอกเลยนะครับ ท่านลองมาสัมผัสบรรยากาศ บริเวณรอบๆภูลังกา ซึ่งมีรีสอร์ท ให้ท่านได้พักค้างคืน แบบชมชิลๆได้กับบรรยากาศหนาวเย็นสบายๆนะครับ ท่านผู้ชมลอง ชมทิวทัศน์รอบๆภูลังกาดูนะครับ หมู่บ้านภูลังกาเป็นหมู่บ้านเล็กๆที่อยู่บนยอดเขาของอำเภอปงจังหวัดพะเยา มีชาวบ้านอยู่ อาศัยอยู่ที่นี่ ไม่มากนักนะครับ ส่วนมากก็จะมีอาชีพทำไร่ทำสวนและทำนา ซึ่งท่านจะได้ท่านเห็นที่ราบด้านล่างของหุบเขานะครับ จะเป็นพื้นที่นาของชาวบ้าน ตอนนี้นะครับเรามาช่วงเดือนพฤศจิกายน เป็นช่วงที่ชาวบ้านเขากำลังเก็บเกี่ยวข้าวนะครับ พื้นนาก็จะกลายเป็นทุ่งสี เหลืองทองนะและ พื้นที่สีทองนะครับของรวงข้าวที่สุกแล้ว ยอดเขาเลยนะครับ จากท่านผู้ชมได้เห็นในภาพแล้วนะครับ ท่านลองดู ด้านล่างนะครับ จะมีรีสอร์ทที่พักให้สำหรับนักท่องเที่ยวได้นอนสัมผัสบรรยากาศอากาศเย็นๆ หนาวๆเย็นๆสบายๆ มีลานกางเต็นท์นะครับ ลานกางเต็นท์ด้านล่าง รอบๆหมู่บ้านนะครับของภูลังกานี้ จะมีที่จุดกางเต็นท์หลายๆจุดมีรีสอร์ทหลายๆรีสอร์ทที่จะให้ท่าน ได้มาท่องเที่ยวมาได้พักมาชมบรรยากาศ ทิวทัศน์ ภูเขา สวยๆอากาศเย็นๆสบายได้ที่ภูลังกาแห่งนี้นะครับ ครับแต่ละรีสอร์ทเขาก็จะมีที่จุดให้เราเช็คอินถ่ายรูปสวยๆนะหลายๆจุดหลายๆสถานที่ นะครับพร้อมกับมีบริการอาหารเช้า อาหารเช้าอร่อยๆให้สำหรับ ผู้ที่เข้ามาพักในรีสอร์ทแห่งนี้นะครับ ได้รับอาหารเช้าแล้วก็ชมบรรยากาศ ชิลๆเย็นๆสบายๆของ ภูลังกาแห่งนี้
อาคารมื้อแรก ของทริปนี้ อาหารของตาตามื้อเช้าวันนี้มีไข่กระทะกับกาแฟอุ่นๆค่ะ ส่วนใหญ่ย้ายมีไข่กระทะกับโกโก้อุ่นกัน อร่อยมากค่ะ ชุ่มคออากาศเย็นๆแบบนี้ช่วยให้คลายความหนาวลงไปได้ค่ะ แล้ววิวก็สวยมากวันนี้อากาศเย็นนิดนึง
อาหารของมื้อแรกที่ภูลังกาใช่ไหม
ลมแรงไปนิดนึง แต่ถ้าใครชอบบรรยากาศชิลๆนี่มาพักที่นี่ได้เลยค่ะ ถูกใจแน่นอนค่ะ มีที่พักให้พร้อมค่ะ